อ่ะ TRINITY คะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้รับรางวัลด้วย
ใช่ครับก็ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้รับรางวัล
ใช่
Japan Ambassador เนาะก็ พวกเราก็ เหมือนแบบว่ารู้สึก ดีมากๆ เพราะว่าเราได้ทำงานกับทาง Ballistik Boyz ครับรู้สึกว่าculture
ใช่
ของคนญี่ปุ่นเนี่ยคนไทยเนี่ยน่าจะเข้ากันได้แล้วก็แบบเป็นอะไรที่ลงตัวมาก
ครับก็ขอบคุณทาง LDH นะครับแล้วก็ทาง High Cloud นะที่ให้โอกาสพวกเราได้มา collab กับ Ballistik Boyz แล้วก็ยังได้พาพวกเราไป ทัวร์คอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยก็เป็น achievement ที่รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ใช่ใช่ไม่นึกว่าการ feat แค่เพลงเดียวจะทำให้แบบเปิดโอกาสหลายๆอย่างให้พวกเราได้ขนาดนี้ครับผมก็ได้เป็น ambassador ด้วยต้องขอบคุณทางทุกคนขอบคุณมากครับผม
เราเองก็มีแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเยอะด้วย
ครับ
ใช่
นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะแบบว่า
เป็นยังไงคะความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่ามีแฟนคลับต่างชาติ
มีแฟนๆเพิ่มขึ้นหลังจากที่ได้ไปทัวร์แบบว่าญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ด้วยแฟนๆญี่ปุ่นเองก็แบบว่าเหมือนชื่นชอบเรา
อ๋อก็รู้สึกดีที่
โอ้
มีคนเรียกว่าชื่นชอบผลงานที่เราตั้งใจทำกันมากขึ้นแล้วครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นสัญชาติอะไรก็ตามรู้สึกว่า มันทำให้เรารู้มากขึ้นว่าดนตรีมันเป็นสื่อสากลที่ทำให้แบบทุกคนรู้สึกได้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เข้าใจเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบนี้เตรียมจะมีโปรเจกต์กับที่ญี่ปุ่นอีกไหมคะ
โอ้ถ้าเกิดมีก็ดีครับ
ถ้ามีก็ดีเลยครับ <laughs>
<laughs> อยากมีเหมือนกันครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ยังไม่ทราบครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามถึงคอนเสิร์ตเนาะ17 กันยาใกล้
ครับผม
ครับ
จะถึงแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะการเตรียมตัว
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเตรียมตัวซ้อมครับก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดตอนนี้ทุกฝ่ายก็ทำงานกันหนักมากๆเลยครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันนะครับวันที่ 17 กันยายนนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ใช่
ที่ Impact Arena ครับ
ใช่ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผม
บัตรยังกดได้นะครับ
ครั้งนี้ความพิเศษมันจะมีอะไรบ้างคะที่แบบพอกระซิบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
บัตรยังกดได้
เอาไม่ทราบเลยครับ
ไม่ใช่
ใหญ่ครับใหญ่
<laughs> พิเศษแน่นอนครับแต่ยังบอกไม่ได้ครับ
อย่างแขกรับเชิญหรือว่า special guest อะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบว่า
นี่เราประกาศไปแล้วมี Ballistik Boyz นะครับผม
มีครับ ใช่ใช่
ใช่
ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมาโชว์อะไร หรือว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน
ใช่
อันนี้ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยหรือเต็มร้อยแล้ว
อะไรนะครับ
ความพร้อม
กี่เปอร์เซ็นต์
ความพร้อมใจ
ตอนนี้ใจเต็มร้อยครับใจเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยครับผม ตอบได้แค่นั้นครับ
อ่ะฝากละกันฝากให้แฟนๆแบบว่ายังกดบัตรได้อยู่นะยังมาดูกันเยอะ
อ๋อครับผม
ก็ฝากติดตามนะครับคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ Breath of Desire นะครับ ก็จัดขึ้นที่ Impact นะครับ ตอนนี้บัตรยังกดได้นะครับที่ Thai Ticket Major นะครับ
ใช่
อย่าลืมไปกดบัตรกันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับฝากด้วยนะครับทุกคน
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ๆค่ะก่อนนะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ขอแชร์นะคะ โอเคค่ะ
ก็มีนะคะ
สามคน ครับกล้องนี้นะกล้องนี้นะ
ต้องอยาก
กล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับผมครับ
อาจารย์ของก็มีนะคะหนึ่งสองสาม
จ้า
ขอบคุณค่ะ
พี่ขอกล้องนี้ใหม่อีกทีนึงนะ
ก็มีนะคะก็มีนะคะ